Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้มาครับเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อน อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้เตรียมพบกับภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ในชีวิตจริง ที่จุดชนวนให้เกิดขบวนการฟรีแมนเดลาทั่วโลก กับเรื่อง Silverton Siege นะครับหรือชื่อไทยว่าวินาศกรรมซิลเวอร์ตันรับชมได้แล้วทาง Netflix ครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1980 นักสู้อิสระรุ่นเยาว์ 3 คนของซิลเวอร์ตันเซจที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จากการไล่ล่ากับตำรวจนะครับผมหลังจากที่ได้ทำภารกิจก่อวินาศกรรม ทั้ง 3 คนก็จบลงด้วยการหาที่หลบภัยในธนาคารแอฟริกาใต้ จับพนักงานธนาคารและลูกค้าเป็นตัวประกันและเรียกร้องให้ปล่อยตัวเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของแอฟริกา เพื่อแลกกับการปล่อยตัวนักโทษ ด้านผู้กำกับนะครับบอกว่า Silverton Siege ครับเป็นงานที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เขาหวังว่าผู้สร้างภาพยนตร์จากแอฟริกาจะได้รับโอกาสมากขึ้น ก็ขอเอาใจช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกระแสตอบรับที่ดีด้วยนะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.